สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้คลิปแอลด้วยกันคลิป
อืม ไปหาซอกยังกิน
เสาะซื้อกิน
อืม
มาเป็น
บ่ได้ซื้อ
ฮะไปซื้ออันนี้อันนี้เป็นห้างส่วนตัว
เออ ไปซื้อเออ บอกโอ้โอ้
อืมห้างส่วนตัวเนี่ยครับแปลงมาเฉพาะเฮาโดยเฉพาะเลย
อืมอยู่หม้องอื่นก็บ่มีดอก
มามีอันนี้ <laughs> สั่ง
<laughs>
สั่งแปลงโดยเฉพาะเลยอะบอกแปลงห้างนี่นะเอาไว้ให้ผมสองคนเนอะ
อ่า อืม
มีมันประตูมันต้องอลังการหน่อยน่ะ
อ่าไปปะ
ฮะ
ก็เลย
ปาปาท่านผู้ชมไปแอวพอห้าง
ห้างสรรพสินค้าน้อย
เอาทาโร่เปิดประตูครับ <laughs> ประตูทิพย์ <laughs> ถึงละห้างเฮาฮะ
หมดแล้ว
ห้างเฮาอย่ามาแค่เละแล้ว
โอ้แค่นี้ก็
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนบอกบอกท่านผู้ชมก่อนอันนี้มันคืออะไรอย่าง
เดี๋ยว ฮะ
มันคืออะไรอย่างเฮาเฮามาอย่างมันคือเฮาจะมาชีวิตการเป็นอยู่ของเฮา
ชีวิตการเป็นอยู่
มันอย่างไรชีวิตการเป็นอยู่ของเฮานี่คือ
ฮะ เอาประหยัดไปอีกอย่างหนึ่ง
ฮะประหยัดเงินที่ว่าเฮาจะไปเสี่ยงกับกับพักกับอย่างไรนั่นเนาะ
เออ เออ เออ
แล้วมันอะไรประเด็นนี้มันคืออะไรอย่าง
มันคืออย่างคือ
มันคืออะไรอย่าง
เซ่ตอบปะเออ
<laughs> เอาเอาก็ไอ้กะเฮา
มันจะมาคุยขยะเขาจะเขาไปทิ้ง
เฮาก็อู้ฮือท่านผู้ชมได้ฟังได้หูว่าเฮาอยู่ญี่ปุ่นมันก็ประเด็นเฮาสองคนอยู่ญี่ปุ่นไอ้เนาะเอาไหนเราพอภาษาญี่ปุ่นก่อนเนาะเอาพอภาษาญี่ปุ่นอันนี้เนาะภาษาญี่ปุ่นอันนี้คือญี่ปุ่นแต่เนาะอ่านี่คือญี่ปุ่นแต่เฮาอยู่ญี่ปุ่นนี่มันมีความสะดวกสบายหรือว่าสุขสบายอย่างใด
เออ เออ บ่ได้สุขสบายดอกแต่
อ่า
ก็ว่าสบายก็สบายอยู่นะ
อ่า
ว่าลำบากก็ลำบาก
ก็ลำบาก
เออถ้าว่าลำบากก็ลำบากแหละ
เออว่าก็ลำบากก็ลำบากก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเฮามาเอามาทำงานเนาะเอามาทำงานเขาก็ต้องประหยัด
เออ <laughs> ทำงานอืม แมน
อ่ะอย่างที่ประหยัดได้เขาประหยัดเนาะ
มื้อนี้มื้อนี้เฮาเฮามื้อนี้สิพามาอั่นไอ้ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้ง
อืมอันนี้เป็นห้างส่วนตัว
แล้วสตางค์ไปไหนสตางค์ไปไหนเอาสตางค์มาอย่าง
ไอ้สตางค์ไม่ต้องใช้ห้างส่วนตัว
ฮะ อันนี้มันคืออย่างอ๋อลองบอกบอกท่านผู้ชมบอกแต่แต่ท่านผู้ชมมันคืออย่าง
มันคืออันเป็นพวกผักที่ว่าเขามาทิ้งขยะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอู้อู้ขยะมันจะแบบนี้ไปว่าผักที่อันเปิ้นคัดออก
อ่า
อ่ามันมันเลยมันมันผ่านไปหนึ่งวันมันคัดออกไอ้เนาะ
เออ เออ ผ่านไปหนึ่งมือพัดเอา
อ่าอันนี้
ไอ้
อันยัง
มีเห็ด
อ๋อนี่เฮ็ดอันยังบ่ะฮะ
บ่อ๋อบ่กิน
ฮะอันนี้อันนี้มากิน
บ่อยาก อืม
นี่เขาหมามัก
อืมพริกเด้กินกะ
อ่ามีพริกอันนี้อันนี้พริกอันอย่างก็เป็นท้องพริกหยวก
อ่าพริกหยวก
อ่าพริกหยวกก็มีงามๆเลยนะเนาะ
อ่า
งามๆเลย
นี่เปิ้นมาไทยเบิ่งนี่เพียงเอาตะกร้านี่มีอันนี้เด้
อ่าในตะกร้าเนี่ยพวกก็จะเอาใส่มาเป็นถุงเลยเนาะ
อืมเอาก่อน
มันเบาเบามัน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 แบบเพชรพริกอันนี้มันแบบเพชร
บ่กินเออบ่กิน เออ
อ่า
อ่ะ
อันนี้อย่าง
โอ้ มะเขือเทศ
โอ้อันนี้มะเขือส้ม
กินก่อน
มะเขือส้ม มันปะเลอะปะเต๋อ
<laughs> บอกกิน
<laughs> มันปะเลอะปะเต๋อ
เอาบอกกินเอาบอกกินเอาเอาไป
โอเค เดี๋ยวเลือกได้เต็มที่นะร้านเราเนี่ย เอาเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟสีเหลืองหน่อยเปิดไฟสีเหลืองเขาหน่อย
กะหล่ำเอาก่อน
เออยังไม่ได้เป่งหน่อย
กะหล่ำเอาก่อน
อ๋อกระหล่ำนี่กระหล่ำนะกระหล่ำเน่าเน่าเกินมากินเนาะเขาเลือกตามสบายเลย
โอ้กะหล่ำเน่า
โอ้มันจะมีมันจะมีรังเดียวนะท่านผู้ชม
ผมไม่ลังเดียว เอาก่อนโอ้นี่บ่เน่า
ฮะ อ๋อได้ได้อันนี้เก็บไว้เอาไว้ผัดนี่
กะหล่ำ
นะเพราะว่ามันมันงามใหญ่
เอาไปฮื้อไก่
มันงามใหญ่ต้องหมุนหมุนงามก่อน
น้ำ
คือดีสภาพดีเลยเนาะ
ดีแล้วครับพอ
สภาพดีเลย
อืมแกะออก
อืม
ขาวโจ๊ะโบะ
อืม
ไปเอา
ได้ละหนึ่งอย่าง อืม
อ่ะนี่มันมันเป็นแค่ไหน
อืมมันมันละเอียดแล้วพวกก็คาดออกแล้วครับนี่นะ
มาแกะอ่า แกะ แกะอ่ะ ขาวโจ๊ะโบะเอาไปกิน
อ่าได้สองหัวแล้ว
กะหล่ำ
บัดเดี๋ยวนี้
เฮ้ยกินบ่เบิดกินบ่เบิดเอาเอาแค่นี้พอ
จริงจริงบัดเดี๋ยวนี้ของคนขับรถเนาะคนขับรถเปิ้นมาเอางานที่เฮาแล้วก็เปิ้นก็เอาไปส่งที่ห้าง เนาะแล้วที่ห้างเปิ้นก็คาดผักออกแล้วคนขับรถเปิ้นก็เอามามาละไว้ที่เอามาเอามาทิ้งไว้
เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งสั้นนี่บัน
อันนี้เหรอ
อ่ะโอ้โทมาโต้
โอ้
มา เอามาพอผลไม้
ฮะเจอผลไม้ตัว
เออมาเบิ้ง
ป้าโถอันนี้อันนี้มัน
อ่า ลิงมักกะ
ท้อเซียนเนี่ยนะน่ะ
เอ้ยลิงชอบกะ
โอ้แข็งอยู่แน่ โอ้
อันนี้ ญี่ปุ่นก็เอิ้นโมโมะเนาะ
ปัดก็หอมขนาด
หอม
โอ้หอม
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็เอิ้นโมโมะ
โมโม
อืม
บ้านหองห้องลูกท้อ
ลูกทอ
โหแล้วนะเนี่ยอันนั้นโอ้นั่นกระหล่ำกระหล่ำเต็ม
ผมเห็นแต่ลิงนะเตือโอ้นี่กระหล่ำงามๆพี่น้องเมืองอันนี้
โอ้
กระหล่ำ เปิดให้เบิ้ง มันเป็นครึ่งเดียว
อันนี้มันพัดมันผ่ามาแล้ว
ครึ่งเดียว อืม
เออกระหล่ำหมดแล้วเนี่ย
อันนี้พาเป็นเครือ
เอาไปจะได้ว่าขว้างบ่ะ
ไม่รู้นะ
ฮะ
เอาผักบุ้งก็มี
โอ้ผักบุ้ง ได้ผักบุ้ง
อืม
ผักบุ้งเนี่ยเอาอย่าไปต่อยอดบอกปลูกบอก
เอาไปปลูก
เออได้เอาไปปลูกต่อยอดบ่ะปลูก อ๋อ
ผักบุ้งเยอะเลย
ใส่ในตะกร้าเอาชุบแผ่เอาเดี๋ยวมาเอาใส่ตะกร้า ดู นี่เราอันท่านผู้ชมนี่เราจะไปต่อยอดนะเราจะไป
บุ้งเต็มเลย
ไอ
อันอันนี้เขาเอาไปช่ำหมดหลาย
เด็ด เด็ดเด็ดแล้วเราไปแช่ในน้ำนะนั่นมันจะออกหักแล้วเอาไปต่อยอดเอาไปกินได้หลายๆกินมามดกับแป้งแจก
แพ็คเดียวเขาก็ได้กิน อ่า แพ็คเดียวเขาก็ได้กิน เพราะว่าเขากับปลูกน้ำ
อ่า
โอ้ผักบุ้ง
ก็ถ้ามันนักเกินก็อันเอาไปพัดก็ได้เนี่ยนะซ้ายเอา
เพราะว่าเขากับเด็ดเอาแต่ยอดมันเนาะ
อ่า
เหลืองๆเขาก็กิน
โมโม โอ้ได้ผลไม้ตัวนั้นวันนี้อย่าหลายเลย ไปเดี๋ยวไปพอตั้งนี้ต่อโอเคเนาะ
กินก่อน
นะกิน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 
พี่ พี่พี่พี่เบิ้มกินก่อนเนี่ย
กิน กิน มันหอมหวานด้วยน่ะ
โอ้อันนี้แข็ง
อืม
เอาชิมมึงดิชิมมึงดิ กัดเลยกะ
เติมกะมันไกลไปพะเนี่ย อู้หอมหอมขนาดนั้น
อืม
อืมหวาน
แม่นบ่
หวาน อืมแต่เปลือกนี่มันนั้น
เป็นขน
อืมมันเป็นโขนเลยท่านผู้ชม
มันจะขั้นนะ
อืม อืม
อันนี้
นี่แหละครับ
เห็นเห็นได้อยู่น้ำมัน ฝายาหม่อง
อืมแม่นะอืม
ลิงถือ
ขอไม่ไว้ให้ลิงถืออันนี้แม่นลิงวะเนี่ย
อันนี้ลิง อ่ะซิมได้ครับมาเขามาตลาดเนาะของเขาเองซิมได้
เออของเฮาเองของเฮามันเป็นการของเฮา
อืม เขาซิมเอง
อืมไปเดี๋ยวไปต่อไป
ไป โอ้มีหอดต้ม
ฮะ
กินก็ต้ม
ส้มโอ้อันนี้มีส้มเนี่ย
อืม
<laughs> วิตามินซี
อืม
มีพร้อมหมดอ่ะ
ต้มก็มีผักก็มีอ่ะนี่
อ่า
กินก็นี่กินจิ้มน้ำพริกแซ่บ
นี่อันนี้มากินอันนี้มากินอันนี้มากิน
อันนี้จิ้มน้ำพริกแซ่บๆเลย
อันนี้เออตะกี้อู้บะจบ
มักมัก
คนขับรถพวกก็เอามาทิ้งไว้
อืม
แล้วเขาว่ามาเสียดายนะเขาก็เลยมาค้นคือเขากลายไปอยู่เขาก็ง่ายๆอ่าอันอันอันคลิปนี้เขาตะอี้ก่อนบ่
อ่ะ
เนาะเขาเขามา
พอ
ทักทายท่านผู้ชมฮือ ฮือได้หูได้หันไว้ว่าเขามาอยู่ญี่ปุ่นแต่เขามาทำงาน เนาะ แล้วก็เขาบัดเจจะมาแบบมาหวังเอา เอารายได้จาก YouTube อะไรอย่างเนาะเขาจุดประสงค์เขา มั่นคงแน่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 นอนอยู่แล้วเนาะว่าเขาอยากจะช่วยเหลือ
ใช่
ไอ้สังคมเนาะ
อืม
ผู้ตกทุกข์ได้ยาก ถ้าเขาได้ผ่านกฎเกณฑ์เขาก็อยากจะไปช่วยเนาะ
แม่น
ถ้าเขาผ่านได้นักๆเขาก็อยากจะไปช่วยให้มันได้เต็มที่ แต่ส่วนเรื่องเรื่องเงินเงินทองทองนี่เขาเขาแบบโฟกัส
ยังบ่บ่โฟกัสบ่โฟกัสบ่
เขามาอยู่นี่เขาก็ต้องทำงานเขาก็ได้นักละนักมานักกับพอได้เลยพอนะดู เออของปลอม
ของปลอม
<laughs> เอาทาลาท่านผู้ชมก่อนไปก่อนไปลาท่านผู้ชมฮัลโหลลา
คันหมดเนี่ย ละล่าไปก่อนครับ
ครับ
คลิปนี้ก็ ขอล่ากันไปเพียงส่ำนี้เนาะ
อ่า
ไปหาเบิ่งไอ้
เสาะพัก
เซาะผักไปกิน ยามมื้อแลง
ยังได้ก็ฝากกด subscribe เขาตัว
ฝาก
เนาะถ้ามาเป็นการลำบากจนเกินไปเนาะ
กด Subscribe อืมแม่นแม่น
ช่วยเขาสักน้อยเนาะเหลือแฮมเหลือแฮม
จักน้อย เออ
เหลือแฮมกี่ subscribe
บ่หลายนะ
ประมาณสักหกสิบนั่นน่ะ
อืม
เนาะท่านผู้ชมขอสมขอขอขอกำลังใจขอช่วยเขากำเถอะ
แม่น อืม
แฮมหกสิบคนไหมครับ
อ่า
เนาะ
แม่น ขอ คนละหนึ่ง Subscribe เนาะ
อืม
อืม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
เอาไปลาลาลา คนคนก็เดี๋ยวไปเสาะเนี่ยมาหากินนะปะ
อ่า แล้วก็ที่ได้ไปเฮ็ดแนวกิน
อืม ไป
เฮ็ดงานเหนื่อยละไป
คลิปนี้ก็ขอลากันไว้เพียงเท่านี้
ครับผม
สวัสดีครับ